อย่าดัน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 
ไปเดี๋ยวไป
ดึงศพมันมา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 ไหวไหว
ดึงเพื่อนมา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 
ตายเยอะตายเยอะดึงศพมันมาไอ้เหี้ย
ตายเยอะตายเยอะ
ไอ้ควยเอ้ยเพื่อนตีอีกแล้ว
เอาศพเพื่อนเรามาศพเพื่อนเรามา
เฮ้ย โดนลื้อสอง ชุบดิ อุ้ยโดนลื้อว่ะ
ทำไมวะต้องเป็นต้องเป็นเพื่อนตีกูตลอดเลยวะ
ดึงศพมันหน่อยดึงศพมันมามึงดึงศพมันมามึงไม่ไหวแล้วมึงดึงศพมันมาฟอสิกู
เลี้ยวด้านหลังเข้าเลี้ยวมันล้วงไม่เป็นไรเห็นแล้วครับเห็นแล้ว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  ทิ้งบ้านครับเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านนะศพเอาศพมาซ้ายเอาศพมาซ้าย
ได้ปืนสองตัว
เอาศพมาคนหน้าปอเอาศพ
ดึงศพมันมาดึงศพมันมาดึงศพมันมามันจะหมดแล้ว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 ดึงศพมันมาดึงศพมัน
มาหน้าปอเปลี่ยนบ้าน
โอ้โหเพื่อนอีกแล้ว โอ้มาโอลิฟาด
มันจะหมดแล้ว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 มันไม่ไหวไม่ไหวมันจะหมดแล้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 วไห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 ว
นี่ เค โอ ดีชนะก็ดูนะ
ไหว
มีปืน เค โอ ดีเล่นอยู่ซ้าย
เห็นกูเป็นหมันหรือไงวะ
สองเพื่อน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 ตายชิบหายไอ้เหี้ยกาไอ้ควายดาวเหี้ยเบี้ยวตายเบี้ยว
เออฟาวคืนดิ
มาหลังบ้านกลับมาหน้าบ้านครับเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เจอฟาวคืนดิ
ดึงดึงดึงศพมาหน่อยดิ
งาน
กลับช้า
ปลาปลาดำน้องไก่ปิดตัวชุบ ไม่ทัน
นี่อยากวัดเวทเนี่ยสเตฟานะ
สามหน่อย
ไอ้ฝ่าไม่ได้เล่นเลยอะไรวะ
เอ้ยกลับ
บ้านแตกควายเอ้ย
โดนลีหลังบ้านโดนลีกับกลับบ้านมาหน่อยกลับบ้านมา
แพ้ละ
ขอคนช่วยหน่อยได้ไหม
มาเล่นปูปูมาทับเพื่อปู กลางไฟแล้วปู
เล่นด้วยกันนี่ตรงนี้เล่นด้วยกันเลยเอ้ยเอาเอาพี่ตั้มเดียวพี่ตั้มเดียวพี่ตั้มเดียวพี่ตั้มชุบพี่ตั้มดิชุบพี่ตั้ม
โดนดิ โดนนะอย่างนี้โดนนะโดนนะอย่างนี้โดนนะกูบอกก่อนนะ ให้ฟ้าได้อยู่ในวงอย่างนี้โดนนะไปก่อนหนึ่ง ไปอีกหนึ่งไอ้ศาสตร์โดนนะถ้าน้องกูได้เล่นอย่างเงี้ยโดนนะ โดนอีกนะโดนอีกนะถ้าน้องกูได้ยืนอยู่อย่างเงี้ยโดนนะ ถ้าน้องกูได้เล่นมุมอย่างเงี้ยโดนนะ ปั๊บ โดนนะกูบอกเลยงานเนี้ยโดน ยกเอ้ย เอ้ย โอ้ยถ้าไม่มีศพติดมือนะไอสัตว์ได้สิงงานเนี้ยยกบอลเรียบร้อยไอสัตว์น้องกูได้เล่นโดนกูบอกแค่นี้แหละ
พี่ยกหลังพี่ยกหลัง
จินตนาการกูแม่งเท่าไอ้ฟ้าแล้วอ่ะ ปั๊มยา สวยรอสิง อุ้ยเฮีย โอ้โหไม่น่าถือศพเลย
ถือศพติดอีก
เฮ้ยก้าวศพดิเอาศพไปก้าวศพไปก้าว
โว้ยเอ้ยกูไม่ได้กดถือศพมาเนี่ยแม่งความยาวถือศพเลย
เสียดายว่ะไอ้เหี้ย งานลื้องานคัดเลยอ่ะตรงเนี้ย กูตายหมดแล้ว
ได้มันก็ออกมาเล่นตัวอื่น
เรียบร้อยโดนแอบศพจบ
แล้วก็ไปถือศพได้ไงวะ
หัวยกครับถือศพหัวยกถ้าถือศพอะหัวมันยก
พาช็อตเออโง่จัดเลยสวยลี
หลังมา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 น้อง
ลี ลีได้ลีได้เฮียวให้เลย
โอ้โหโอ้โห
ชุบดีๆชุบดีๆมันมีแค่สองตัวเองโอ้ไม่ชุบมันพอปะปืนยิงยิงให้เพื่อน
โอ้โห
ฟังดิมึงฟังดิ
เฮ้ย
ไม่แล้วปืนอ่ะมึงมาค้ำศพด้วยปืนมาเล่นค้ำปืนมาเล่น
เออ
หน้าโฮมโปรด้วย
โดนตั้มนะ
ปืนมาค้ำหน้าโฮมโปรด้วยนะ
โอ้โหเพื่อนเมินในฟ้าว่ะเพื่อนเมินฟ้าว่ะ
ตอนนี้
เพื่อนเมินฟ้าว่ะ
สวยมีปืนอยู่ชุบเฮียดิ
เพื่อนเพื่อนอย่าเมินเออเพื่อนอย่าเมินฟ้าดิ
เฮียเกิดสัตว์ยาวเจ้า
ไอ้แป๊ะเอาฟ้าก่อนเออ ให้ปืนยิงบอกปืนยิงให้ฟ้าตื่นไอ้ฟ้าตื่นหรือหมดตรงเนี้ยอย่าปล่อยศพดิไปอย่าปล่อยศพดิ
ลำไป
บอกเพื่อนยิง
ลำไปไอ้นี่ไม่เป็น
เออบอกเพื่อนเอ้ยตื่นตื่นหมาดิกูว่าตรงเนี้ยไอ้ฟ้าลั่นแตกไอ้สัตว์ไอ้ฟ้าลั่นทุ่งไอ้เหี้ยมึงรอดูไอ้ฟ้าลั่นทุ่งเลยตรงเนี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหลับหนึ่ง
ไหวไหวปืนเขาตายหมดแล้ว
ตั้มตายไปวะไอ้ตั้ม
มาแล้วมาแล้วไอ้ฟ้าอย่าไปเล่นวงเพื่อนเล่นเลยน้องเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยฟ้า
โอเคคุยฟรีเหมือนเดิม
พี่น่าจะเล่นเองไปแหละเองเลยใจร้อนใช่ไหมล่ะพี่เล่นเองไปแต่ไม่เป็นไรมีเพื่อนชุบเองอยู่เดี๋ยวเองตื่นเล่นตรงกลางใหม่นะ
เพื่อนเราชุบ
ถูกครับน้องไม่เหมือนสื่อสารอยู่กับกูเลยว่ะได้ยิน
อย่าอย่าปืนไม่ไหนอะปืน
เฮ้ยตื่นตื่นนี่ตื่นตื่นร้อยน้องชายมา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 
ไปรีมายัง
รีกันไปรีกันมา
โดนดิ
เฮ้ยเล่นรวมกันหน่อยพี่เล่นรวมกันหน่อย
คุยอะไรเคเคคุยอะไรเคเคคุยอะไรโดนน้องกูแน่งานเนี้ยไปก่อนหนึ่งสวยไอ้ฟ้าซ้ำเออไอ้ฟ้าซ้ำโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่
ทำไมมันไม่มีใครเฝ้าศพบ้านเลยวะ
ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะ
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยกูต้องการตรงไหนเนี่ย
แอบดิน้องเอาไปแอบเอาไปแอบเอาไปแอบมั่วเลยแอบมั่วเลยอย่ามั่วดิฟ้าเออแอบมั่วเออ
เอ้ยเล่นเล่นรวมกันไว้หน่อยดิแพ็ค
บอกเพื่อนเอาศพมาแอบเอาศพมาแอบพุ่มบอกเพื่อนเอาศพมาแอบพุ่มบอกเพื่อนเอาศพมาแอบพุ่มดิฟ้าพูดดิพูดดิพูดดิตรงนี้ลืมเลยศพมันอ่ะหยิบหยิบมาอีกหยิบมาอีกหยิบมาอีก
ขวามือหลังรถไฟ
ไอ้ฟ้าลื้อนะงานเนี้ยกูบอกเลยว่าลื้อแน่นอนอ่ะไปก่อนหนึ่งปั๊บปั๊บไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองงานเนี้ยน้องกูเอาแน่น้องกูเอาแน่ไปแล้วสามไอ้เหี้ยเจอน้องกูดิหมุนบอลดิ เออหลับดิ เออเอาดิ
ฟ้าฟ้าฟ้ากลับมากลางไฟที่ฟ้าหลังไฟหลังไฟฟ้า
โอ้อะไรวะเพื่อนหายหมดเลย
ไม่มึงก็ถึงเพื่อนดิมึงเล่นห่วงเล่นอะไรขนาดนั้นวะ ถึงเพื่อนเพื่อน
ถึงเพื่อนเหรอถึงเพื่อนเหรอ ถึงเพื่อนเหรอ เจอน้องกูน่าจะถึงพื้นไปก่อนอะตอนเนี้ย โอ้
มึงมึงกักให้เป็นที่เพื่อนอย่าไปอย่าหนองฟางกักให้เป็นที่ฟังพี่ตั้ม
บ้านมันได้นะมากักศพบ้านมันได้นะ
ผมตื่นผมตื่นผมตื่นกลับมาพอยหลักรวมมันก่อนได้ไหม
อุ้ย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 อันนี้ใครอะ
มาหน่อย
อันนี้ใครวะลั่นอยู่นะ กลับมาเล่นต่อหน้าโฮมโปรยังไหวเลย อุ้ย
ผมผมเข้าหลังให้
เอาตัวมาจากหน้าโฮมโปรเลยครับนะ
เออสวยเทล โอ้ยฟ้าโดนหยิบหยิบก่อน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 ดิหยิบก่อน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 ดิหยิบฟ้าดิหยิบฟ้าดิเออไอ้น้องเตือนอย่างงี้ดิวะ เอาฟ้าดิเอาฟ้าดิตามดิตามสุดน้อง ตามสุดเลยตามสุดดิ
มันตีสวนไม่ได้
เฮ้ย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 
พี่เกตหลังเข้าพี่เกตพี่เกต
เฮ้ยเฮ้ยบางบอลบางบอลบางบอลหยิบฟ้าเออ
ชุบไป
ตรงนี้ดิว่า
อยู่เคียวดีแล้วไม่มีความสุขว่ะมีแต่คนรัก
น้ำมันก่อนน้ำมันกับน้ำมัน ชมตามตามเราศพมาตามเราศพมา
เชือกหลัง
ไหวอยู่
ฝั่งฝั่งนู้นสีส้มคืนแล้วขอแค่เรือตรงนี้ เฮ้ยปืนมันอยู่นี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้าออกมา
ไปเร็ว
สวยเออเออเออเงี้ยปืนไม่ได้ยิงแล้ว
ปืนมันอยู่นี่
ถ้ามึงได้ลุกไอ้เหี้ยนี่ตายไอ้เหี้ยนี่โง่ไม่มีอะไรเลยไอ้นี่โง่ไม่มีอะไรเลยฟ้าไอ้นี่โง่ไม่มีอะไรเลยโอ้
ไปเลยเอาไปเลยเอา
อวย แม่งอยู่ผิดดงว่ะ
โอ้เรียบร้อยว่ะ แม่งใช่ป่าวะอันเนี้ยไม่น่าใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ เหี้ยไม่ใช่ว่ะ
ถ้าเมื่อกี้ผมอยู่กลางวงผมก็
ปืนปืนเป็นจริงอยู่นะปืนเป็นจริงอยู่นะตรงศพเลย
เอาให้อยู่หลังบ้านเอาให้อยู่น้องหลังบ้าน
กำลังรีเพื่อนอยู่กำลังรีเพื่อนอยู่ห่วงไว้ก่อน
มาอุ้มได้ไหม
ครบแล้วเว้ย สวย
เออโดนเอ้ยฟ้าตื่นเหรอ
ไม่มีปืนอยู่กลางถนนนะ
ไอ้ฟ้าตื่นนะไอ้ฟ้าตื่นนะไอ้ฟ้าตื่นนะนั่นไง นั่นไง นั่นไง มาแล้ว
ไอ้ชุบก่อนชุบก่อน
ผู้ชายบันดีฮีโร่ฮีโร่
ไอ้หัวเหลืองหัวเหลือง
ฮีโร่ฮีโร่อะไรอะไรอะไรสัตว์อะไรมึงจะวัดเวทจริงเหรอตรงเนี้ยมึงจะวัดเวทจริงเหรอไอ้สัตว์ มึงจะวัดเวทจริงเหรอ
เอ้าฟ้าไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ฟ้าเออฟ้าไปไหนวะ
เอ้ยช่ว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 ยชุบหน่อยพี่ฟ้า ช่วยชุบหน่อย
ชุบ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 หนึ่งเกิดสองชุบสองเกิดสี่ชุบสี่เกิดแปด ไอ้เหี้ย
หลังกันหลังบ้านเกิดหมดนะ
ไปเติมเลยไปเติมเลย
ไม่ไม่ผมชุบผมชุบก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิวรอรอเดินพร้อมกันรอเดินพร้อมกัน
โอ้โหรอเดินพร้อมกันมีใครฟังไอ้ฝ่าบ้างไหมวะ
ไอ้ชุบเพื่อนนะพี่ศพหนึ่งอ่ะ
อีเหี้ยแม่ง ไม่ใช่ศูนย์หน้าแต่แม่งไปก่อนใครเลยอ่ะ
มาเอาปืนมาเมฆเมฆเอาปืนมาเมฆเอาปืนมาเมฆเอาปืนมานี่
ฟ้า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 ไอหมออยู่นี่ฟ้า กูเจอตั้มกูเจอตั้ม
ยี่ไฟได้สิบสี่ตัว แม่งเอ้ย
เจอน้องกูดิเจอน้องกูดิ
ดูบอยเชี่ยอะไรควายเหรอไอ้เหี้ยติงตองเชี่ยนายขี้ใหญ่ควายไอ้ขี้ใหญ่ควายสุดตัวกาเลยดูบอยบอยไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวบิดเดิมพันเลยควายเหี้ยเสี่ยว
โอ้โห
ยังไม่ได้ด่าเลยยังไม่ได้ด่าเลย
โอ้โห
แม่งเอ้ยแต่ฟรีว่ะมีช็อตฟรีว่ะ ไม่ต้องงานแก้ว่ะตอนนี้
แต่ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะกักหรือยังไง คิดว่าไง
กระจายศพอ่ะเขา ตามหาได้นะ
ก็บอกแล้วอย่าอย่าทำทรงมาวัดกับน้องกูผวานั่นน่ะผวานั่นน่ะไอหมอเกตผวานั่นน่ะ ไอหมอเกตผวานั่นน่ะไอหัวเขียวเอาพังเลยว่ะ ไอหมอเกตผวานั่นนั่นน่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกำลังดีตรงนี้กำลังดี มาครบยังครบยังครบยัง
โอนารีมูนาเอาใหม่ไม่เป็นไรเพื่อนพลาดได้เว้ยแค่ต้องแก้ไขเว้ยพลาดได้รับฟัง
ถอยมาหน่อยฮักถอยมาหน่อยฮักตรงตรงเส้นขาว
แค่นั้นเอง
พี่เกตพี่เกตรอบรอบรอบเนี่ยสมมติว่าเพื่อนหายเยอะหรืออะไรอ่ะปืนสองคนอ่ะดันไปเพื่อทะลุเอาศพมันด้วยนะพี่
นั่นไง
มาถอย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 มา
เพื่อนลงแล้วต้องลงต้องลงเพื่อนลงแล้ว ยิงลงจากรถได้เลย
นั่นไง ลงดิเฮ้ยเกตลงดิ
ยิงยิงยิง
มา
ตัวที่ตัวที่หายไปไม่ต้องรีบไม่เป็นไรถ้าทิ้งถ้ามันเสียไปก็ไม่เป็นไร ถ้ามันเสียก็ไม่เป็นไร
มาขวาบ้านเรา
มามามา
นี่ไงเฮ้ยโป
ไหลมาขวาบ้านเรา
โปหัวแข็งโปนี่ไงเจอน้องกูลื้อ เออใครด่าน้องกูตัวกาวะใครด่าน้องกูตัวกาโอ้ไอ้ฟ้าชีวิตเดียวมันหยิบกันช้าจังวะ
ไปหน่อยวะ ไปรอเล่นวงหลังด้วยผมเล่นเป็นตัวเปิดแล้วโดน
ไอ้ฟ้าอย่าเล่นเปิดดิ
เอาศพมาไว้ซ้ายบ้านเราศพมาไว้ซ้ายบ้านเรา
ฟ้าอย่าเล่นเปิดเว้ย
กักซ้ายบ้านเรากักซ้ายบ้านเรา
กลับมาที่ตั้มครับ ตั้มก็โดนเหมือนกันตั้มก็โดนเหมือนกันเกตก็โดนตั้มก็โดนบางบอลก็โดนเหมือนกันเอาแล้วครับอย่างไงหมู่เชียนหมู่เชียนลองทรงสูงหมู่เชียนลองทรงสูงอยู่ไหนนี่ไงมาแล้วหมู่เชียนลองทรงสูง
เฮ้ย
หมู่เชียรลองสูง
ดันเลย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 
เฮ้ย
ขวาล้มหมดแล้วขวาล้มหมดเขียวดี
ดันเลย
ลงมาหมูลงมาหมู
กูจะตายเฮีย
เล่นอยู่
เดี๋ยวทำตัวไปหน้าทำตัวไปหน้า
คือหมูคนหนึ่งจบเลยนะ
กูขอดูนะ
จะตายกันแล้ว
เฮ้ยไปเอาเพื่อนดิไปเอาไอ้ฟาดิไอ้หมูแม่งติดเล่นด้วยห่วงหล่อห่วงแอคอะวิ่งทะลุไปเอาเพื่อนดิ
ชนะ
เพื่อนโดน
เออน่ะไปเอาเพื่อนดิวิ่งไปเอาเพื่อนดิซ้ำแล้วเราซ้ำอีกแล้ว
ไปสองศูนย์คิว
เออปืนซ้ำได้อยู่ปืนซ้ำได้อยู่เอา เออไปดิเอาเอาไอ้ปืนถือไปช่วยเพื่อนดิไปชุบเพื่อนดิชุบก่อนปล่อยฟ้าเล่นดิ เออปล่อยฟ้าเล่นเออไม่ดูแล้วมึงอะไรประโยชน์นี่ซ้ำเลยน้องชายซ้ำเลยมึงซ้ำเลยมึงซ้ำเลยน้อง น้องเออมึงซ้ำเลย เออไม่ต้องถือไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อไม่ต้องถือ เออด่าด้วยน้องชายด่าได้หลบดิหลบดิโอ้ไอหมูแย่งซ้ำอีกแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยให้น้องกูเล่นดิวะ
คิวเดียวเว้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไมหายไวจังวะ
แม่งไม่ให้น้องกูเล่นเว้ยไอ้หมูอีกแล้วเว้ยไอ้เหี้ย อุ้ย
ทำไมใครลั่นจังวะ
เอา ตั้ม
ขออีกสามไฟขออีกคีนได้ปะแบบตกสกอร์ไข่ได้ปะ
หน้าสุดท้าย ของหนังสือ
โว้ยตีคิวเดียวอ่ะฟรีจัดเลย
สายดาร์ก เปิดมันเปิดมันอ่าน
ตีไปกี่หัวตีไปตีไปตัวเดียวครับ
ถึงเวลา ที่ต้องใช้แล้ว
เราน่าจะเตือนหน่อยครั้งแรก
อาจารย์สั่งกูโดนหิ้ว
คนลาดจัดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยต้องต้องไอ้ตั้มต้องไอ้ตั้มต้องแก้เว้ย
หมอครับมารับหน่อยครับ
ไอ้ตั้มมันต้องใช้แล้ว <coughs> ถ้าอยากดูชัดเอ้ยเอาแล้วเว้ยไอ้ตั้มแก้แผน
เมื่อกี้ไอ้แอดแอดโปเต้มาหน่อยดิคนดู คนที่โปเต้เอ็กซ์ทูครับ
ปืนมันเล่นข้างหลังอยู่แล้วไม่เป็นไร
บัวดูใจไม่ได้
มาตื่นนี้ตื่นนี้มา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 
อุ้ย
ไอหลอดฟันห่างสมองหมาปัญญาอ่อนโดเนตมาสิบบาท อากูให้เพิ่มแค่นี้พอละเอาไปซื้อน้ำกินเอาเพราะวันนี้ไม่ได้ทำขวยอะไรเลยนั่งรีแอคเขากับฟอยฟอยไปวันกับไอ
บ๊อบมานะ
<laughs>
รีมูฟแบนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับผมผมนั่งรับก่อนนาโนเอ้ยดูก่อนดีกว่าวะดูไอ้ฟ้าน้องรักก่อน
เรียบร้อย
ปืนครับทิ้งระยะอยู่ซ้ายสุดเลยเห็นไหม พยายามเทมาขวานะพยายามเทมา
เฮ้ยใครใครได้ใครได้ไปเปิดพี่โจ๊กอย่า
พิมพ์พิมพ์น่ารักน่ารักกับ
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วกูดูทรง
ขวาแล้วขวาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลย
รับเพื่อนหน่อย
ผมบอกแหละ
รักเฮียหล่อที่สุดอ๋อแซะแซะไม่รักกู ไปสิบนาทีนะ เฮ้ยไอ้ฟ้าลือดิโดนไอ้ฟ้าเลย
อุ้ย สกอร์เท่าไหร่
โอ้ยสองศูนย์ ใครด่าใครด่าน้องกูกากใครด่าน้องกูกากมึงโดนน้องกันแน่ มึงโดนน้องกูแน่ไอ้เหี้ยนี่เออไอ้เด็กเออไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใส่แป้งโคโดโมะมึงเจอน้องกู เฮ้ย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  อะไรมึงเรียกน้องกูเหรอมึงเรียกน้องกูเหรอไอ้สัตว์
เรียกเหรอไอ้สัตว์
มึงเรียกน้องกูใช่ปะเจอน้องกูซ้ำดิ มึงเจอน้องกูสามดิ มึงเจอดิไปสองดิไปสองดิอุ้ยโดนยิง
โดนยิง
แพ็ครวมมาหน่อยแพ็ครวมมาหน่อยแพ็คเล่นรวมหน่อยเล่นรวมหน่อย
เคลดีนำเหรอเพื่อน
นำสองศูนย์
ศูนย์
อุ้ยทำไมเคลดี
เหวอเหวอแดกดิเหวอแดกดิหมอเก็ตเหวอแดกเนี่ยตอนเนี้ย เออไปเล้าเขาเป็นไงอะเก็ตเอ้ย ไปเอาไอ้ตั้มมาอีกเอาไอ้ตั้มมาขายขายอีก โดนน้องกูดิเอาดิเอาดิยกบนอะไรโดนน้องกูสิงดิอะไรโดนดิ โอ้ยมุมอย่างนี้เจอน้องกูนะ ไปก่อนเลยไอ้สัตว์ยอกบอลอุ้ย
โดน
ยอกบอลอุ้ย
โดนอีก
โอ้น้องกูไม่ได้ฆ่าเลยว่ะตอนนี้ฆ่าไปตัวเดียว
จะลืม
เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อยู่ธนาคารแล้ว
เดี๋ยวมี
มีน้องน้องกูบอกมีให้อยู่แล้วมีให้อยู่แล้ววิ่งเข้าวงไฟงี้ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
มันมองไม่เห็นเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ยฟ้าตาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรรีกันอยู่รีกันอยู่
เอ้ยฟ้าโดนชีวิตเดียวอีกแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนอ้อมแล้วมีคนอ้อมแล้ว
คือมันเล่นแต่พอปรถเว้ยมาแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยปืนล้มเอาเด้หลังบ้านแตกเปล่าเงี้ย
ลงมาจุ่ม
หลังบ้านแตกเปล่า
มาแล้วนะ
มาแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาก็มาด้วย ซ้ายขวาก็มาด้วย
เฮ้ยชุบได้นะชุบได้นะ
เทลตายฟรีวะเนี่ย ว่าเทลตายฟรีว่ะ
เอาไปรี
ปืนมันตาย
เฮ้ยเฮ้ยโดนอีโมน่ะโดนอีโมน่ะเรียบร้อยปืนตาย
โอ้ยมาเต็มสีส้มเต็มเลย
มาแล้ววิ่งมาจ้าละวันวิ่งมาจ้าละวันวิ่งมาจ้าละวัน
อย่างโง่เลย
โอ้ไอเทลอย่างควายเลยว่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายเหี้ยไอ้แอ๊ก นี่เจอน้องฟ้ากูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้ามาเอาหมดนะกูบอกให้นะกูบอกก่อนนะ
ไอ้ฟ้าเกิดไอ้ฟ้าเกิด ไอ้ฟ้าเกิด
ลูกกูตื่นนะ
ห้าได้ไหม
มาแล้วไงมาแล้วไอ้หลอดว่าไงหลอดว่าไงอะไอ้หลอดว่าไงไอ้หลอดว่าไงอะ
ไปจุ่มกันไปจุ่มกันไปจุ่มกัน
ไอ้หลอดว่าไงอะ
ไอ้พี่ โดนสาม
ก็ก็ได้ว่าไง
จะโดนนะ
อุ้ยไม่ตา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 ย นี่ไงตายไปหนึ่งไอ้สัส
อุ้ยเจอน้องกูสิงเด้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจอน้องกูดิไอ้ฟ้าแม่งตัวฟรีจังวะ
ชนะชนะ
ตายอีกหนึ่งไอ้เหี้ยกระจอกกันน้อง
โอ้ย
เออเล่นรวมกันไว้เล่นรวมกันไว้
เฮ้ยอย่าขวางทางลูกกูดิไอเด็ก
เออไอ้เหี้ยฟ้าแม่งเออเว้ยออกไปดิ วนทำไมวะ
เหมือนไม่เต็มอ่ะ
เป็นปะวะ โดนอยู่แล้วไอ้เกตเอ้ยเอ้ยไม่ใช่หมอเกตเอ้ย
เออใจใจเย็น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  ใจเย็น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  อย่านัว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 
เปิดเขากูจะหลุด
ใจเย็นใจเย็นอย่านัวอย่านัวอย่านัว
โอ้ไหวปะวะไหวปะวะไอ้หงอกว่าไหวปะวะ
ดูแฟชั่นผมเลย
มันจบแล้วเว้ยหมอเกตอ่ะ
เมื่อวานกูดูไอ้ กูจะหลุดจัด
นี่ไงไอ้ศาสตร์เจอน้องกูดิไอ้เหี้ยน้องกูให้วันป๊อกไอ้สัตว์วันป๊อก
โอ้
นี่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 แฟชั่นแลบ
ตัวไหนตัวไหน
ตัว
ปอกคอเนี่ยเหรอ
ตัวไหนแรงสุดอะตัวอันไหนแรงสุด
ไอ้ไอ้บ๊อบดูช่องช่องไอ้ตั้มมั้งดิอยากรู้อยากรู้ฝั่งนู้นบ้างอ่ะ
ไอ้ตั้มเหรอ ตั้มหลับแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้แล้วไอ้ไอ้เนี่ย
ฝั่งนู้นมีใครดูบ้างอ่ะ
แต่ว่ามันต้องมีต้นทุน
ไม่เหลือแล้วเพื่อน
เท่าไหร่วะ
ไอ้ฝั่ง
ผมว่ามาดู
เดียวนี้เท่าไหร่
ฝั่งซ้ายไม่ต้องหนึ่งคนนะฝั่ง
หมอเกตก็หลับหลับหมดแล้วหลับหมดแล้ว
ให้สี่แสนขาย
สามคนนะสามคนนะฝั่งซ้ายสามคนนะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เออชิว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 คนเท่า เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม้ขวาพี่ยก
ไอ้นั่นจะอ้อมไอ้นั่นจะอ้อมสุนิสาไอ้นั่นจะอ้อมสุนิสา เจอดิ
ลูกกูแคส
เจอโอ้ไอ้เหี้ย นาทีบาปไอ้สัตว์นาทีบาปดูไอ้หมูดิ
ไอ้หมูให้ไอ้หมูให้
อีกแล้วอะไร
โอ้ไอ้หมูไม่ชุบเพื่อนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ควาย
ไอ้เหี้ยตัวโง่เลย ไอ้ควายศพต่อหน้าไม่ชุบห่วงแต่เล่นไอ้เหี้ยหาไฮไลท์ไอ้เหี้ยดารา
โดนดึงเน็ตว่ะ
ฝากเพื่อนชุบอีกไหมเนี่ยชุบเองดิโอ้ยชุบไม่ชุบพอป้า โอ้ยเหี้ยฝากเพื่อนชุบ มันใช่เหรอวะ ไอ้รั่ว
เช็คกับไปแล้วไป
มีให้เห็นจริงๆในตัวเนี้ย
ตัวดีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
บอกแล้ว
ตัวหาไฮไลท์ตัวหิวแสง
มึงเจอกูแน่กูบอกให้
ศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยคืนแล้ว ดึงศพดึงศพดึงศพเร็ว
บ้านเราเป็นไงบ้างอะโจ๊กมีใครดูหลัง
เสียนิสัยไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยนี่ยังไม่เจอเหรอวะนี่ยังไม่เจอเหรอวะ
โอ้ไปไปด่าเขาแอคอีก
แต่ผมมั่นใจนะ
ไปด่าเขาแอคอีก
ตรงเลย ดูก็รู้ว่าเคียวดีชนะ
ตายหมดตายหมดดิ
มันมี
โอ้
รอบนี้มันไม่ได้มาแค่นักเตะไงเพราะมันมีโค้ชด้วยไง
ศพก่อนตายแล้วดึงศพเลย
โอ้ยแรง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 
ตาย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 
ไม่ใช่ว่ะไอหมูติดนิสัยจัดเลยว่ะ
แต่แม่ง
เสียนิสัยว่ะไอหลอดไอไอไองอก ไม่ผ่านว่ะโอ้โหไม่ผ่านว่ะ ติดดาราว่ะส่งมันไปอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ไหม แกมมี่อ่ะ
เออเจอควยอะไรวะเจอควยอะไรมึงวะ
เนี่ยโอ้โหไปบัฟไปบัฟเอาติ๊กตอกอีกไอหลอดไองอก
ไอ้เหี้ยติงตองไอ้ควาย
เสียงดังแล้วนี่นะอะไรนะ
ลั่นนี่
โอ้ยสัตว์ไอ้ดักดานเจอไอ้สมีเข้าไปร้องไห้งงเนี่ย มันมา มันค้างเฉยไม่ได้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ฟามาลาเซีย
ดึงศพด้วยอ่ะดูดิ
โอ้โหดูดิดูดิชุบด้วยไอ้เหี้ย ดูดิ ไอ้เหี้ยไอ้ฟ้าไม่ยังชุบอะดูเหี้ยหมูอะสมหน้าไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายห่วงเล่นตายซะมึงอะ ไอ้เหี้ยนี่ดูน้องกูดีกว่านี่งานลื้อ
ไอ้เหี้ยชนะแล้วไอ้สัตว์
งานลื้อเจอน้องกูงานลื้อไอ้สัตว์ อะไรอะไรอะไรใครด่าน้องกูกากไอ้สัตว์อะไรจะวัดจะวัดเอ้ยจะวัดเว้ยจะวัดเว้ย
วัดวัดคนละรุ่น
เจอน้องกูดิ เจอน้องกูดิ นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์
คนพอๆกันวะ
พอพอแล้วไงอ่ะแล้วไอ้ไฟยังไม่ตายอ่ะไม่พอนะไม่เหมือนกับพอนะไอ้ไฟมีไฟมีสี่ห้าคนนะ ใครมารับบัฟแกวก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 เลยวะ
แหวก แหวก ชนะแล้วไอ้เหี้ย
ดูไอ้ฟ้าดิดูไอ้ฟ้าดิเฮ้ยใครมันแกวกเหี้ยแล้ววะ
ตายอีกไอ้สัตว์
โอ้ยหลับดิ เจอน้องกูดิชุบเพื่อนหน่อยโอ้ยฟ้าดึงศพเพื่อนชูป้า เหี้ยเล่นโคตรฉลาดอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมันเยอะนะ
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
มากลางหน่อยดิมากลางหน่อยมากลางหน่อยมากลางหน่อย
มันหมดแล้ว
โอ้ยฟ้าวิ่งทำศพเองอ่ะไอ้เหี้ย
สวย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 พี่ยกอีกพี่ยกอีก
มันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ปืนบีบขึ้นไปเลยไม่มีตัวมุดแล้วเว้ย
ดูสีขาวไม่เหลือ
บีบขึ้นไปดิปืนเหลือปืนซ้ายก็บอกเดียวเออปืนซ้ายล้มมาดิ ดูน้องกูดิงานเนี้ยไปแล้วหนึ่งไอ้สัส ไปเล่นต่อดิฟ้าไปเล่นต่อดิเออวนทำไมอ่ะ
เอาไปก่อนจีจูนหวานเจี๊ยบ
เอาดิมาดิเจอน้องกูหน่อย
ลูกกูดิ
โดนดิไอ้สัสโดนดิ
สี่ศูนย์ไป
ไอ้เหี้ย รั่วดิมึง รั่วดิมึงเจอน้องกูรั่วดิ
มันบอกว่ามันจะเอาห้าศูนย์
รั่วดิรั่วดิ
ไอ้เทล
มีได้ไหมมีได้ไหมมีอะไรมีอะไรมีอะไร
เฮ้ยออกออกหน่อยผมทำให้ตัวนี้
ดูดูดูน้องกูซ้ำนี่ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์
เฮียแม่งโดนลูกกูยับเลยว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ลูกใครนะ
ลูกกู
สวยชนะแล้ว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 
ลูกมึง
โดนลูกกูยับเลย
ลูกเราแน่หรอนะ
ดูดิเนี่ยกูพิมพ์ไปแล้วเก่งมากลูกป้าน่ะ
ไหนวะ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เจอดิเหี้ย
อย่าทิ้งเพื่อนนะอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อน
ฝันตุ้ยนอนฝันตุ้ยอะจะเอาจะเอาจะเอา เค โอ ดี ห้าศูนย์นะฝันตุ้ยดิ เออ ปู่หมอเก็ตนู่นน่ะหนองฟานนะมึงดูดิ
นึกว่าเยลลี่นี่ชิบหาย
ไอ้ต้อมอยู่ไหน ไอ้ต้อมอยู่ไหน ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เด็กเชี่ย ไอ้ไก่เก็ตอยู่ไหนวะไอ้ไก่เก็ต
ไอ้ไอ้ไอ้ฟ้าเหมือนมันเนียนบัฟฟีนะไอ้หงอกนะ
เออ
ไอ้ไก่เก็ตอยู่ไหนอะ
ไอ้ฟ้าเหมือนมันเนียนบัฟฟีเว้ยอันเนี้ยไม่ใช่หรอก
สวยครับเก่งมากครับทุกคนอ่ะไปก่อนสี่ศูนย์
ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถ
มันต่อซับยัง
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าห้าศูนย์เนี่ยทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยโดนดิ
จัดให้
วินเดียวแล้ววินเดียว
ยกแกเป็นไรอ่ะ
ให้มันเหลือหน่อยเหลือสักคนหน่อยมันด่าไม่ทันนะ
ยกแกเป็นไรเมื่อกี้
มันด่าไม่ทัน
ทิววิ่งไปไหนเนี่ยทิว
ไหนวะ